อย่างไรนี่แหละ เอ่อท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างนั้น แต่ผ่านมาแล้วเนี่ยถูก
อ่าพระปฐมเจดีย์นะครับ อ่าเราไปซื้อนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ อาจจะงงนะบรรยากาศทำไมมันดูดึกๆกลางคืนวันนี้ผมมางานองค์พระปฐมเจดีย์นะครับงานประจำปีของจังหวัดนครปฐมปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ค่อนข้างคึกคืนเลยนะงานโอ้โหของกิน ของใช้คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับเนื่องจากเป็นงานเนี้ยจัดช่วงประมาณสิ้นเดือนนะครับผู้คนก็เลยมากันเยอะครับผม โอ้งานเนี้ยบอกเลยว่าเดินลำบากนิดนึง แต่ว่าความมันความสนุกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไม่น้อยหน้างานอื่นเลยนะครับ ครับ เดี๋ยว เราเดินดูในงานพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างก็เดี๋ยวไปข้างในแล้วเดี๋ยวผมก็จะแวะนมัสการนะครับองค์พระปฐมเจดีย์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าในงานเขามีอะไรขายกันบ้างนะครับ ครับเราก็มาเริ่มต้นกันนะครับด้วยการไปไหว้พระก่อน
ที่กุศลบารมีของท่านเกิดวันนี้เปิดใจของท่าน
ก็ต้องบอกเลยว่า กลางค่ำกลางคืนเนี่ยคนก็มากันเยอะนะครับมาไหว้พระ
นะ
ไม่เฉพาะว่ามาหาซื้อของกินหรือของใช้นะครับ
อย่าปล่อยโอกาสให้ดวงของท่านสักคนละแผ่น ไหนๆก็มาแล้วอย่าปล่อยโอกาสให้เสียไปน่าเสียดาย
บรรยากาศแสงสีตอนคืนผมว่าก็สวยงามมากนะ
ช่วงนี้ว่างแล้วนะ
น่ามาเที่ยวมากเลยครับ
น่าเขียนนั่งเขียนแบบสบายสบาย ทำใจให้เป็นบุญก็คือใจเย็น ทำใจให้เย็นเอาไว้นั่นแหละคือตัวบุญของท่านแล้ว ในได้มีโอกาสมาปลูกดวงไว้กับหลวงพ่อเนี่ยท่านจะจะภาคภูมิใจ ท่านจะปลาบปลื้มใจแล้วนะ
ตอนนี้เราก็เห็นนะครับองค์หลวง
เออหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาท
พ่อนะครับ พระร่วงนะครับ
หนึ่งร้อยบาทของท่านเนี่ยนะ เออหนึ่งร้อยบาทของท่านก็จะได้รับ เหรียญรุ่นดวงดีเนี่ยนะ ได้รับเหรียญรุ่นดวงดี เออดวงของเราดีแล้วนะอย่าไหนๆก็มาแล้วอย่าปล่อยโอกาสของท่านให้เสียไปน่าเสียดาย เนี่ยโอกาสอย่างนี้จึงหายาก เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสเปิดจิตเปิดใจของท่านอย่างนี้นะ
นะครับบรรยากาศนะครับ ผู้คนล้นหลามไปเลย
ท่านผู้มีเกียรติ เอ่อพาลูกพาหลานพาครอบครัวขึ้นมา
งานบุญนะครับจิตศรัทธานี่ก็ญาติโยมมากันเยอะมากเลยนะครับ
มาสู่องค์พระ วันนี้ท่านขึ้นมาสู่ด้านบนแล้วนะ โชคดีแล้วนะ ตั้งจิตมาดีกุศลบารมีของท่านเกิดวันนี้เปิดใจของท่านสักคนละแผ่นนะครับ แผ่นดวงเนี่ยนะ เออวันนี้แผ่นดวง
เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับบริเวณรอบๆ
ได้เลย
ผู้คน
องค์พระปฐมก่อนนะด้านนอกยังไม่เข้าไปด้านในเพราะว่า
ทยอยกันมาเรื่อยๆในช่วงนี้ไม่ขาดสายไม่ขาดระยะ
คนยังเยอะอยู่
จากแต่บุญของเราก็จะ ใช้ศาสนา จับสายเจอใจบุญกุศลนะจ๊ะ
จากนี้ก็มีรอยเทียนสะเดาะเคราะห์กันนะครับ
ไว้เจอกันกันไว้เย็นกันแต่มาจ้าคุณจ้ากุศลกันนะจ๊ะ แค่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เออตั้งจิตตั้งใจตั้งใจกันนะจ๊ะ
ท่านมาก่อนก็ได้ถวายก่อน ถ้าหากว่ามาทีหลังก็ต้องรอ
ผู้ไปที่ อยู่เป็นมาตามตลอดนะ
มาทีหลังก็ต้องรอ
สำหรับท่านที่ชอบนะครับวัตถุมงคลนะครับทางวัดก็มี
เพราะว่าใช้เวลา
มาให้เช่าบูชาด้วย
ใช้เวลากล่าวคำถวาย ไอ้ก็ใช้เวลาก็ไม่นานนะ
สถานที่ว่า สร้างบุญสร้างกุศลกันนะจ๊ะ แค่ยี่สิบบาทนะจ๊ะ บริจาคไปแล้วก็จะทำด้วยนะ
ครับรอบๆบริเวณองค์พระด้านบนนะเท่าที่ดูก็มีร้านค้ามาออก ขายสินค้าขายของครับ มีรวมถึงอาหารการกินด้วยนะครับ ก็ค้าเขาก็ไปกับในส่วนของ การทำบุญนะครับ
มันเติมบุญเติมกุศลกันนะ
ครับจุดนี้ก็เป็น สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับร่วมสร้างระฆังเงินระฆังทองนะครับ
คุณหญิงนายเชิญได้เลยครับว่า
จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะชักลอกนะครับตัวระฆังเราเนี่ย ขึ้นไปข้างบนที่องค์พระ ปฐมเจดีย์นะครับ
ข้าเจ้าขอเธอขอโมทนาทั้งหมด เป็นของน้ำนะพนมต้องเกศา ขออัญเชิญสิ่งองนั้นเสด็จลงมา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า
ครับบริเวณด้านบนนะจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ รับระฆังนะครับสำหรับผู้มีจิตศรัทธาขึ้นไปแขวนไว้ สำหรับผู้ที่บริจาคไม่ใช่ร่วมจิตศรัทธานะระฆังก็คือเราต้องหมุนรอบนี้เองนะครับเพื่อเพื่อที่จะส่งระฆังไปถึงข้างบน
เพราะทำให้วาจาเรา มีความหมายมีน้ำหนัก ละอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าวาจาไม่ดี ครับทำอะไรผิดไปถ้าคุณ
ไข่เค็มมันตัวเท่า
ขอต้อนรับ ท่านที่เคลื่อนจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ขึ้นมาตรงนี้มีแต่กองบุญ ศรัทธาตรงไหนทำตรงนั้น ว่างบ้างน้อยบ้างสร้างไว้ ทำบ่อยๆน้อยก็มากหากทำอยู่
นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาเที่ยวงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยในยามค่ำคืน
เสร็จแล้วนะครับ
พอมางานองค์พระปฐมเจดีย์นี่ก็รู้สึกว่า
นำหนังสือพร้อมพานนั่นแหละมาถวายหลวงพ่ออธิษฐานให้ดี
ได้กลับไปสู่ความรู้สึกเดิมๆนะ หลังจากช่วงโควิดนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับ
ที่ หยุด ประเพณีนี้ไปชั่วคราวนะ
ค่อยๆทำเวลาเนืองแน่นกันมากๆบางทีตกปัจจัยนะเออ ตอนนี้พระคุณเจ้าพระอาจารย์กำลังเก็บภาพอยู่ นะครับมีใกล้ๆตรงนี้มีมูลนิธิองค์พระปฐมเจดีย์ จุดมุ่งหมายดูเอาทำบุญปีเกิดก่อนเออ เกิดจากการทำบุญนะ
กันนะ เออ อ่าน อ่าน อาจารย์อนุโมทนาสาธุละคุณหนูคุณน้องคุณพี่ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านนะ อาจจะเข้ามาสักการะบูชาเสด็จพ่อรอห้าครับขอเชิญจ้า ส่วนผ่าน นี่แหละเขาจึงบอกว่า
ไหนมาแล้วก็แวะทำบุญสักหน่อยนะครับผูกดวงไว้
แผ่นดวงเนี่ยสะเดาะเคราะห์ต่อดวงต่ออายุต่อลาภ
นะครับ
ท่านไปพิจารณานะ ไปถามคนที่เขาผูกดวงเขาไว้เขาประสบความสำเร็จอย่างไรนี่แหละ เอ่อท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างนั้น ผ่านมาแล้วเนี่ยผูกดวงแล้วหรือยัง นะถ้ามีโอกาสตั้งจิตตั้งใจ
ครับหลังจากที่เราได้ทำบุญไหว้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยว เราจะไปเดินดูนะครับ ร้านค้าต่างๆที่มาออกนะครับ ในงานนี้มีร้านอะไรบ้าง แล้วก็เดินหาของกินนะครับ เพราะว่างานนี้บอกได้เลยของกินเนี่ยร้านค้ามาออกเยอะมากดังๆทั้งนั้นเลยครับ
เจ๊ไปยังไหนเราก็ไม่รู้เราแวะซ้ายฉันบอกไม่รู้
เดี๋ยวดูชนเจ๊ก็ไม่ได้เลยเลย กำลังเขาบอกว่าเราได้วนวนวน ไม่ได้สูง ก็มองเห็น เออมันบอกว่ามันเห็นชัดมาก
เจ๊ไปยังไหนเราก็ไม่รู้เราแวะซ้ายฉันบอกไม่รู้
เดี๋ยวดูชนเจ๊ก็ไม่ได้เลยเลย กำลังเขาบอกว่าเราได้วนวนวน
ครับของกินก็เยอะแยะเลยนะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยแบบโอ้โห เนี่ยครับทำกันใหม่ๆเลยนะครับบรรจุใส่กล่องเลยนะ ครับไปดูหน้าทานกันเลยนะครับเนี่ย โอ้ข้าวเหนียวมะม่วงครับ พร้อมทานเลยนะ อ่าเราไปซื้อนะครับเป็นเซตกลับบ้านไปนั่งทานที่บ้านนี่เต็มที่ก็มีนะ อ่าสำหรับ ท่านนี้ครับนั่งพักขานะเดินเที่ยวกันเหนื่อยๆนะครับก็จะมีนะบริเวณที่ร้านค้าจะมีมานั่งนะครับมีอาหารให้เลือกนะครับเลือกซื้อเลือกทานกันตามอัธยาศัยเลย เมนูก็มีนะครับเยอะแยะเลยนะครับ
ชิมกระจกไหมจ๊ะชิมกระจก ชิมกระจก ไม่ใส่ เก็บในตู้เย็นได้นาน ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา อากาศร้อนร้อนอย่างนี้นะคะ น้ำวุ้นใบเตยเย็นเย็นแก้วชื่นใจ และอากาศไม่ร้อนก็ดื่มน้ำได้นะคะ น้ำวุ้นใบเตยน้ำ
ร้านนี้ได้เลยจ้า ยี่สิบบาทจ้ะยี่สิบบาทร้านนี้เลยพี่
นะครับตอนนี้ก็ยิ่งดึกนะครับ คนมาเที่ยวงานก็ค่อนข้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นงานประจำปีนะครับปีหนึ่งจะจัดสักครั้งหนึ่งนะครับงานใหญ่ประจำจังหวัด ผู้คนก็เลยให้ความสนใจนะครับมากันเยอะแล้วก็ร้านค้านะครับที่มาออกขายนี่ก็มีมากมายหลายประเภทแล้วก็สินค้าของกินเนี่ย จัดได้ว่าค่อนข้างเยอะเลย ครับก็อย่างที่บอกนะครับ ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะครับเพราะว่ามาหาอาหารทานกัน ร้านค้าแต่ละร้านอ่ะ ก็เป็นที่โด่งดังนะใน TikTok บ้างในช่องช่องนี้บ้าง บางร้านนี่ก็คือ ดารงดาราเนี่ยก็มาทานกันเยอะเลย
ไหว้ขอพร เพราะปัจจุบันหลวงพ่อ พระร่วงโรจน์
ครับดูนะครับไม่ว่ามองไปทางไหนนะครับ ก็จะมีแต่ผู้คนนะครับมาหาซื้อของกินกัน
เมื่อวันที่สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา หลวงพ่อ จะครบ รอบหนึ่งร้อย อยู่ณ วิโพธาราม
สั่งเก่งนะครับสั่งได้เลยนะฮะรับประกันหมูไม่เหี่ยวนะครับของไหนเจ้าเดียวนะสั่งได้เลยนะครับพี่รับประกันหมูไม่เหี่ยวนะ
หลวงพ่อพระร่วงสูงสิบสองศอก
สั่งกันได้เลยนะพี่สั่งกันได้เลยนะข้างหน้าพี่ข้างหน้าไม่มีแล้วนะพี่เจ้าเดียวนะสั่งได้นะครับสวัสดีครับ
สี่นิ้ว ประทับยืนอยู่ณ วิหารห้องพิเศษ เจ้าอยู่หัว ประทานให้เมตตา ว่า หรือตาข้าพยานี้ จะทำบุญสร้างน้ำไฟ ใช้หนี้สง บริจาคช่วยเหลือ จะเป็นผู้เพิ่มความเย็นใจ สู้จิตใจ ช่วยเหลือ ผู้ยาก
ครับทำการสดๆใหม่ๆเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับอ่ากับงานองค์พระนะครับ ผมก็พามาดูนี่ก็คือถือว่าพามาดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ คงไม่ได้ละเอียดมากเพราะว่าต้องบอกนะครับว่าคนเยอะมากเลยอ่ะ ของขายก็จัดว่าเยอะนะโอ้ผมว่าน้องๆงานกาชาดที่กรุงเทพเลยครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็มาได้นะ งานยังมีอีกหลายวันนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดยังไง เดี๋ยวผมจะ ลงไว้ที่ description นะครับ ครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาดูนะครับ ครับถูกใจยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ